สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ แก้วเองตอนนี้มาโผล่อยู่ที่วัดศรีสะทองนครปฐมนะคะ มาไหว้พระราหูค่ะ หลังจากที่ทุกคนเฮฮากรี๊ดกร๊าดถูกหวยไปแก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โชคดี แล้วก็อธิษฐานขอพระราหูที่บ้านเอาไว้ว่าถ้าถูกก็จะมากราบไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองวันนี้ก็เลยมานะคะ ที่เพิ่งจอดรถเสร็จเอง แวบมาก่อนไปถ่ายรายการนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกระเพกกระเพกไปนะ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะคะ นี่คือบรรยากาศวัดนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างคนเยอะกว่าปกติ เพราะเมื่อวานหวยออก คนมาแก้บนเยอะเลยค่ะ จุดธูปอธิษฐานขอพระราหูด้วยกันนะคะ ขออนุญาตแก้วสวดมนต์ก่อนนะ เราไปไหว้ขอพรข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ราหูเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเซียมซีนะ ไปแปะทองแปะทองกันก่อนนะคะ ขาเจ็บเดินเป๋ไปหน่อย เอาบุญมาฝากทุกคน ขอให้ทุกคนได้จับเงินจับทองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆอีกนะ เอาเงินจับเงินจับทองแบบเมื่อวานนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมาอธิษฐานขอพระราหูนะคะ แก้วพามาไหว้พระขอพระราหูขอพรนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่ความเฮงความรวย ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมาแก้วทำบุญให้แล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันในรายการดวงดีไลท์นะคะ บ๊ายบายค่ะ